และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเหล่าคาวบอยผู้เก่งฉกาจ
ใช่ไหมฮะ
ตื
สวัสดีค่ะ
ดตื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 ดสวัสดีครับและวันนี้อยู่กับผมคาวบอยไว้ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับผม Cowgirl บีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมชาเต้ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอมังครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับข้าววินค่ะ อ้าวไม่ใช่ค่ะ
เท่มากค่ะ
โฟจ้า
วันนี้เราอยู่กับไมค์ครับขี่ม้าเข้าวิน
เย้
ดูตัวอย่างนะครับ โฟร์เอากางเกงในครอบหัวไว้นะครับ
ไอ้มัง
เกมในวันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดจะต้องวิ่งตามเส้นทางมานะครับแล้วมาเทมม้าหลังจากเทมม้าแล้วนั้นจะต้องนำม้าเข้าเส้นชัยให้ได้ครับการที่เรานำม้าตัวหนึ่งเข้าเส้นชัยได้เท่ากับหนึ่งคะแนนนะฮะและวันนี้ใครที่ทำคะแนนได้ครบเจ็ดคะแนนก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะครับผม
เย
เข้าใจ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 
้
แต่การแข่งขันของเราจะไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเราจะมีบูทเอาไว้ใช้ในการแบบทำให้เร็วขึ้นด้วยนะครับในระหว่างที่วิ่งอยู่กับพื้นและถ้าเกิดแบบอุ๊ยผมหมั่นไส้จังเลยไอเต้มันที่หนึ่งภายในเกมเรามีธนู stun ให้นะครับเวลายิงโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรู slow ไม่ใช่ธนู stun สิธนู slow นะครับดังนั้นก็ใช้ให้มีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าของทุกอย่างมี
ใช่แล้ว
cooldown นะครับผม
ใช่แล้ว
ครับผม
เอาละครับถ้าทุกคนเข้าใจกติกาแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลย
เย้เย้เย้
หนูอยากเข้าวินแล้วค่ะโอ้
เอาละ ทุกคนพร้อมนะครับ จังหวะนี้เต็มตัวระวังไป
พร้อม ไปเร็ว
เอ้
เฮ้ย
ย
จังหวะนี้หันไปป้องเฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยอยากลองใช้ธนู อยากลองใช้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจึบจึบเอ้
เฮ้ย ไปเร็วไปด้วยโอ้ยเดือดเดือดเดือด
ยโดนตัน
รอด้วยรอด้วย
เย้
เฮ้ยหนืด
ข้างหน้ารอด้วย
วู้ฮู
โอ้ยหนืด้อ่ะ
แสงแสง
หนืดมาก
แสง
โอ้ย
อ้าล่วง
ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยโดน
ไปแล้วน
เดือดด้วย
หนืด
ะ
เอ้ย
เดือดเดือดให้หมด เดือดให้หมดเฮ้ยเฮ้ย
ไปกันนะ
เดือดให้หมดไปเร็ว
ไปพี่พีนำหน้าไปงั้นไม่
โอ้
อู
ยอม
ทำไมโดนหนืดบ่อยจัง
้
โอ้ยโดนหนืดอีกแล้วเทมม้าดิน้องเทมม้าไปไหนเธอไปไหนเทมม้าก่อน
แล้วยังไงต่อนี้ อ้าว <laughs> เข้าไงอะ
เข้ามาดิวิ่งเข้ามา
เทมยังไงอะ
ก็ขี่เรื่อยๆขี่เรื่อยๆ
ไปเร็วอุ้ย
เฮ้ยไม่มีม้าตัวไหนยอมเป็นของโฟร์
เฮ้ยไปแล้ว
ไม่ให้เทม
เลย
พี่ก็ยังไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยหันกลับไปยิง ปุ้ง
อุ้ย
เอ้า
ไปแล
ไปเร็ว
ได้เหรอเอาได้แล้วนี่นะ
้ว
ไปแล้วครับจังหวะนี้
ไปเร็ว
ไปนะจู้
เฮ้ยม้าโฟร์ไม่ยอมเดินนะ
นี่แน่
เอ้ยอยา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 
โอ้ โห
หันกลับไปยิงเป็นไงล่ะหันกลับไปยิง
พี่ไว้มัน speed ได้ด้วย
ฝูดฝูด
พี่ชาเว พี่จะใส่สูทมาทำไม
เอ้ย บูท
ไอพี่ก็ใส่สูตรไปอย่างนี้แหละค่ะน้อง
เอ้ยยิงหันกลับไปยิงยิงไม่โดน
โอ
อุ้ยหมาผม
ไปเร็ว้
นอน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไว้นำไปแล้วทุกคน
เอ้ยติดอะไรโอ้ดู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 บูทบูทบูทติดบูท
อุ้ยหมาผมช้าหมาผม
โฟร์มัน
ติดบูท
ช้ามาก
ชิบละ
หันไปครับจอนี้
ชิบละ
อย่า
เล็ง
มาฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยผมอันดับโหลเลยอะชิปแล้ว
พี่ไว้ไปทางไหนอะพี่ไว้
อ่าแย่อันนี้แย่ไอ้ตายังมุมตรงยังมุมแย่มากทุกคน
ชิป
นี่แน
โอ้ย่
สี่
ไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนเออ
ไปแล้ว เอ้ย ไปแล้ว
เอ้ยยังมุมแย่มากอ่ะ
แซงก่อนละแซงแล้วมา ไปเร็วไปเร็ว
นี่
อ๋อ
เอ
นี่แน่พี่
นี่แน่นี่แน่พี่ชาวีเหรอ
อ ไปไหน โอ้ยติดนะ
พี่บีไปไกลแล้วพี่ไว้พี่ไว้
ไปแล้วนะอันดับหนึ่งเป็นของบีค่
เออ
โอ้ยังไปอีกไปอีกไปอีกน้องไปอีก
ะ เอ้า
ไปแล้ว
เฮ้ยโฟสทำไมหายไปเลยอ่ะโฟส
พี่บีได้หนึ่งแล้ว
โคตรหาย
อ่านโพสหาย <chuckles> อ่านหายไปไหนไม่รู้
อ้าว
เอาอานหายเหรอ
อ่
อ้า
อืม
าไม่เกี่ยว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 
ว โอ้ยหนืด
อันหายอันอาจจะไปอยู่กับเสาร์อาทิตย์โค้ด
โอ้หนู หนู หันมาปัง
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเด็กเด็กเด็ก
ต้องรีบเราไม่ต้องรีบเราค่อยๆไป
โฟร์โฟร์มันแอบเอาอานเอาอานใส่ใส่ในม้าแน่เลยสักตัวหนึ่ง
จังหวะนี้ผมขอที่หนึ่งนะครับ ใช่ใช่ไหมใช่ไหม โฟดูดีๆเผื่อมีม้าเป็นของตัวเองแล้ว
เออ
เฮ้ยตัวที่สองมาแล้วไปแล้วนะทุกคนเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเกิน
เฮ้ยทำไมเร็วจังอะ
โอ้ยโอ้ยติดติดโอ
เฮ้ย
้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ต้อง
เร็วเกิน
ต้องทำยังไงนะต้องต้องขับไปเลยเหรอ
เฮ้ยทุกคนเรารอช่วยโฟร์ก่อนไหมพี่รู้สึกว่ายังไงก็
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ไม่รู้แล้ว คุณหาม้าเจอหรือยังเนี่ยม้าที่มีอาร์ของ
อ่า
เออ
คุณเนี่ย
เจออานแล้วตอนนี้ได้อานแล้วแต่ว่าไม่รู้ทำไง
เอ้า
เฮ้ย
ต่อ
เอาอาน
อันเนียน
เอ้าโอ
คลิกขวาที่ม้าแล้วหนี
อันนี้เนียนนะอันนี้เนียน้
หลอก
เลย
อันนี้เนียนอันนี้
นี่หว่า
เฮ้ยมังไอ้มังเฮ้ย
เนียน
โอ
ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องนำต้องนำ
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
เออ
ยิง
โฟสต้องเทมม้าให้ได้ก่อนจนกว่าจะขึ้นหัวใจ
หนืด
โอ้
อ่ะขึ้นไปที่ม้าก่อน
โห
เฮ้ย ยิง
ไม่เพราะ
เมื่อกี้ ไปแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมไป
ไม่ไม่ได้ใช้อานไม่ได้ใช้อานคลิกขวาที่ม้า
เขาตีกันอยู่
อ่ะเหรอ
เขาตีกัน
ขึ้นหัวใจยัง
อาศัยช่วงชุลมุน
เฮ้ย
ตัวเดียวนะเพราะต้องเลือกแค่ตัวเดียว
เออหนืดไปดิเอ้ยตรงนี้ไปได้
เอาตัวเดิมมาคลิกหลายๆรอบ
เอ้า
อ๋อทำไมมันช้าจังเลย
อันนั้นไม่นี่ละกัน
เอ้ย เอ้ยโอ้
โอ้
ขึ้นหัวใจยัง
ยหนืด
หนู หนู ไม่รู้มันเดินจะช้ามากเลยม้าพี่อะ
โอ้แล้วม้าผมวิ่งอย่างช้าเลยอ่ะ ใช่ผมด้วย
ผมยิงไงผมยิงไง
โอ
แล้วพอมันกระโดดแล้ว
กี่โมง
ขึ้นหัวใจแล้วเอา
มันไม่ยอมหันไป
้
อานคลิกขวาใส่ม้าเลย
โอ้
อืม
ลงก่อน
อืม
ขี่มาเลย
อ่ะ
เรารอไหมเรารอไหมเอ้ย
มันมาแล้ว
กด spacebar
เออ
เฮ้ย
ค้าง
นานจังแฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เออนานจัง
เฮ้ย
ต้องสอนเล่นใหม่เนี่ย
เรามันแบบเออ
เฮ้ยเหนื่อยแล้วนี่คือแบบ
เรามาเล่านิทานไหม กาลครั้งหนึ่งนานไปแล้วมีมีเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าไปพบกับผ้าผืนหนึ่งอ่าเขา
อืม
โอ้โห
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ไปพบ
ก็จะขับ
เขาเลย
กับผ้าทำไม
เป็นโอ้ my
เอาไปเอาไป
อืม
god
เอาไปสวมหัวเออมันและสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือกางเกง
อืม
เปลี่ยนเรื่องเหอะ
ใน
อืม
เรื่องนี้จบลงโดยไอ้มังตุยนะครับคนเล่าตุย
มากันยังเนี่ย อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยอย่ารังแกกันดิ
พี่วีโดด
เฮ้ยอุตส่าห์
เฮ้
อื
ช่วยนะรังแกกัน
ย
ม
ทำไม
เออ
เฮ้ยลบลบลบไอ้เต้ยิงไอ้เต้ยิง
โอ้ย
อืออือ
โดนโดน
ไปแล้วหมด
อย่า
อืม
ไปแล้ว
รังแกกันอย่ารังแก
เจ็บปะล่ะเฮ้ยโฟร์
ไอ้เต้มาแล้ว
กัน
มาแล้ว
ไอ้เต้มาแล้ว
วดรอบที่เท่าไหร่แล้ว
ยังยัง
โอ้โห
ผมไม่ให้ใครไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
หันก็ไปยิง หันก็ไปยิง
อื้อ
ไปแล้วหมดไปแล้วหมดไปแล้วบีบีหมดไปแล้ว
ปุ้ง
เออ
มาเลยมาเลย
ไม่จริงอ่ะ
นืด
ที่หนึ่งต้องเป็น เจ เค Boy เท่านั้น
ว้าว
ยิงยากเหลือเกิน
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นี่อันนี้อันนี้
โอ้ยนืดนืดพุ่งไม่ออก
อืออ่าฮ่
โอ้ย
พุ่งไม่ออก
า แม่นน่ะผมยิงอย่างไกลอ่ะ
เฮ้ยเข้ามากันแล้ว โอ้ย
เยอะ
อืออือ
รักฉัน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 ลงฉัน
เทมะเทมะ
รัด
รักฉันหน่อยรักฉันลงฉันรักฉันเฮ้ยนั่นตัว้ผมพี่ไว้นั่นตัวผมเฮ้ยเฮ้ย
โอ
โพส
ตัว
ขอขอ
มาแล้วโพสมาแล้ว
ผมตัวผม
ขออะไรกันนะ
เฮ้ย
มาแล้วฉันมาแล้ว
เนียนเนียนเนียน
เฮ้ย
ฉันทำเป็นแล้วฉันทำเป็นแล้ว
เนียนไป เนียนเนียนเนียน
ฮ่าข้าคือ
โอ้ย
ขออนุญาตเนียน
ที่หนึ่งแน่นอน
เฮ้ย
พวกแกมันอ่อนด้อย
ขออนุญาตเนียนขออนุญาตเนียน
รักรักเร็วๆรัก
เกิน
ขออนุญาตเนียนขออนุญาตเนียนเนียน
เร็วๆรักเร็วๆรักแล้ว ไปแล้ว
เอามันหัวใจขึ้นแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยรักดิ เขาไม่รัก
แย่แล้ว
อ๋อ
ผมอุ้ยรักละ
เอาไอ้โฟร์แย่งมา
อุ้ยโฟทำได้แล้ว
ไหน
ผม
ฉันเหรอ
ไหนไงก็ไม่รักผมขนาด
เฮ้ยโฟทอย่าไปก่อนนะ
อ่าไม่นะ
มายังไม่รักเลย
<laughs> ขอไปก่อนบ้างละงาน่นี้
นี่แน
ทำไมมันไม่ยอมไม่ยอมนั่นนะเธอเธอได้ปะ
อืม
เออ
เขาไม่ได้เลย
มันเทมยากมาก
อย่า
ปูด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 
ไง
อืม
เธอมายัง
เฮ้ย
อือเพนเพ
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยแซงพี่เต้แซง
นเพน ชึบชึบชึบ
ได้ละ
ผิวเหรอผิวเหรอ
ชึบ
โฟร์ไปไหน
ลบลบไปดิจิตอลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่แน่
พี่ไว้อย่าพึ่ง
ปึ๊บ
ผิวเหรอผิวเห
ไปยิงไอ้มังก่อน
ปึ๊
รอ
ไอ้มังอยู่ที่หนึ่งตอนนี้ไปเร็ว
บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ชึบ
เธอได้ยัง หมาตัวนี้มันพยศอ่ะ
ไปไหน
เจเคนำเจเคนำอย่าให้
เออ
ไปไหน
หลบแบบ
เอ๊ะในเมื่อเราไปตรงนี้ได้นี่หว่า
หลบไปดิจิตอลหลบ
ไป
ไม่ได้
ดิจิตอล
คือตอนเนี้ยวิ่งวิ่งไปแล้วอ่ะวิ่งแทนแล้วอ่ะ
อืมไปด้วย
นี
โฟร์
่
อืมหนึ่งไปด
ไปไหน
วิ่งแทน
นี่แนี
เอาดีเอาดีเอา
่
วิ่งวิ่งแทนมาแล้วตอนเนี้ย
ดี
มาดิ
ไม่
bye bye ขอ
ไป
ได้ปะ
ไปก่อนนะโฟร์เฮ้ยพวกเราสามคนพวกเราสามคนต้องช่วยกันนะไอ้สองคนนั้นมันนำอยู่ไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค
เร็วสามคนร่วมใจไป
เร็วเร็วเร็วพี่เต้พี่เต้
รูปใจ
เฮ้ยมีใครเทปม้าไว้อุ้ยขอบคุณนะ
มา เฮ้ยใครเทปบาร์ทิ้งไว้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ขอบคุณนะเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไอ้ม้าตัวนี้กระโดดไม่สูง
โอ๊ยฉันวิ่งตามเพื่อนแล้วฉันมีแค่สองคะแนนเอง
เร็ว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 
เออ
มาไง
เอาชนะมาให้ได้นะ
นี่ไงเราไปช่วยกันดิสามสามหน่อเรา
ด้วยเกียรติของลูกเสือตอนปสอง
อุ้ยเขาตามทันแล้วมั้งเรายังเทมาไม่ผ่านเลย
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอไม่ต้องยิงเธอไปเทมม้าจะไปยิงมันทำไมเล่า เฮ้ยเต้ไปแล้ว
เออทับเต้ได้
เฮ้ยเฮ้ยรักแล้ว ไปแล้ว
ไอเต้ไปแล้วเธอ
อุ้ยหมาวิ่งช้าหมาวิ่งช้าหมาวิ่งช้ามาก
มาไม่รัก
อย่าแล้วโฟสเร็วๆโฟส
มาไม่รัก <laughs> มาไม่รัก
<chuckles>
มาตัวนี้จะผ่านไปเฮ้ยมาแล้ว
ได้โปรดอย่าไปจาก
เฮ้ยม้าตัวนี้มันไม่กระโดดให้อ่ะ
ไปก่อนนะน้อง
ไปก่อนนะพี่เต้ไปก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่า
น้องน้องเหรอฮะน้องเห
อ๋อบูด boost speed
รอ
หันก็ไปยิง
boost speed
แย่แล้ว
boost speed boost speed
ไปแล้ว
ยังวะเนี่ย <chuckles>
ไม่มีทางไอ้มัง
จังหวะนี้ผมขอก่อนเลยเถอะนะไอ้พวกที่นำผมไปเนี่ย
ไอ้ ม้าตัวนี้มันขาสั้นน่ะ
เอาเปลี่ยนตัวดิ
<chuckles> พี่บี
ต่อขาให้มันดิ
มาขาสั้น
ไม่มีอานแล้ว
มันโดดกี่โมงเนี่ยเหมือนมันโดดไม่ขึ้นเลยตัวเนี้ยเอามา
เฮ้ยหนืดอะไรเนี่ย
ขออนุญาต
หนืด
ทำไมวะเนี่ย
นำขออนุญาต
พี่
เฮ้ย
นำ
บีจริงด้วยมันโดดไม่ค่อย
ขออนุญาตนำขออนุญาตนำ
โอ้
ไปด้วยไปด้วย
น
ไปด้วยโอ้ย เต็มหลังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนืดคู่เลยทีนี้โอ้ย
เอาสิ เอาสิ เฮ้ยเต้มังเราช่วยกันเล่นในเต้ดีกว่าเราช่วยกันเล่นในเต้ดีกว่า
เฮ้ยพี่เต้ไปนู่น ใช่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 ถูก
เฮ้ย อย่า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 
เอามาเรามาเรา
ถูกถูก
อย่าอย่าอย่า
มาเรา
วิ่งมาตัวนี้เทมนานมาก
คือตอนเนี้ย
นี่ เฮ้ยเต้มันได้มาแล้ว
อยากจะวิ่งแทนแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ย
อ้าวไปเร็ว
โอ้โหมันรัก
เอาได้แล้วนี่หว่า
จู้
ช้าจังเลย
เร็ว วิ่งดิลูกพ่อวิ่งไปวันนี้ดิลูกพ่อพี่พ่อยังวิ่งไวกับลูกอีกตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เต้นำไปแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ยังเท
แม่ไป
เร็วเร็วเร็ว
มาไม่ได้เลย
ไหน
เร็วพี่ไว้ตามมาแล้วมา
ฝากด้วย ฝากด้วยพี่ไว้ฝากด้วย
เอ้ไปไหนจ๊ะ
มาผมวิ่งไวมาก
ว้าว
เออยิงไม่โดนอีกเออ
โอ้ยพยศจังเลยตัวนี้ เฮ้ยผมยังไม่ได้มาเลย
เออ
เฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็วเฟิร์ส
เออ
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
เร็ว
วิ่ง
พี่ไว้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 เยอะเออ
ไปแล้วครับ
ยิงไม่โดน
เฮ้ย
เย้
เฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็ว
สู้เขาเฟรมไคเซอร์ไปอย่าหยุดยั้ง
เฟิร์สนำมาให้ได้เฟิร์ส
อ่าพี่ไว้จะวนมาอีกรอบแล้วยังไม่ได้มาเลย
สู้อย่าหยุดยั้ง
ไปแล้ว
เฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็ว
คนห่างจากเพื่อนหนึ่งรอบก็ต้องรีบ
ไม่โดนด้วย
ได้มาขาสั้นอ่ะโอ้ดูดิพี่ไว้วนมาอีกรอบแล้วเนี่ย
อย่าหยุดยั้ง ไป
โอ้ย
ไปอย่าหยุดยั้ง
ช้ามาก
ยังไม่ได้มาเลย
มาแล้วลูกพ่อลูกพ่อจงรักจงหลงจงรักจงหลงนะโมตัสสะจงรักจงหลงจงรัก
อี
ไอ้บ้า
จงหลง
กับกับ
เอ้ย
รัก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 
อีกับกับอ
เจ้า
รักรั
ี
ม้าขี่ฟ้าจงรักจงหลงจงรักจงหลงจงรักจงหลงจงหลง
กรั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 ก ตัวสีขาว
ไป
จงรักจงรัก
ตัวสีขาวพระเอก
เลย
จงรักจงหลงทางพี่ชาวีมันขี่ม้าขาวไม่นะพี่ชาวีมันได้ม้าแล้ว
<chuckles>
ไปแล้วพี่ชาวี
พี่ชาวี
ไปด้วยพี่ชาวีไป
ไปแล้ว
พี่เชลีรอเชลีด้วย
ไหน นี่
พี่จะใส่สูตรมาทำไม
รอด้วยโอ้โห
บูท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 ฉึกฉึกบูทฉึกฉึก
ยิงไม่เคยโดนเลย
ไปแล้ว
รอเชลีด้วยค่ะ
ปัง
มันจะเลิก
ห
ผมกำลัง
ติดแล้วเนี่ย
มุนห
ตามไป
ไม่อาจจะ
ผม
มุนหมุ
โดน
กำลังตามไ
น พี่ชาวีผมขอนำไปก่อนนะพี่อาจจะชนะเรื่องสาวๆแต่เรื่องม้าผมขอชนะพี่แล้วกันนะ
อุ้ยตัวตัววิ่งไวมาก
โอ้โห
อะไร อะไรกัน
แปลก
อุ้ย
อะไร
นั่นน่ะสิ
อุ้ยตัวแม่มาว่ะเต้ตัวแม่มา
อะไรกันสาวๆอะไรกัน
พี่ชาวีดูแลเรื่องตัวแม่ด้วยนะพี่ชาวี
ๆอื ม
พี่ชาวีพี่อาจจะปกป้องเรื่องตัวแม่ได้
พี่ชาวี พี่จะใส่สูตรมาทำไม
เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วไปกันวะพี่ไว้รอด้วย
อะไรงองแงปะเนี่ยอันนี้งองแงปะเนี่ยน้อง
พี่ชาวี
โอ้ย
โฟสไปไหน
อ่าหมามันขาสั้นนะ
โฟสเจ๋
พี่อย่า
ไปไหนเจ๋โฟสเจ๋ไปไหน
ค่ะ คนเพิ่งสี่
เป้ง
โอ้ย
แต้มเองพี่
เฮ้ยโฟสไปพี่ช่วยดีกว่าเราช่วยกันดีกว่าโฟสเนาะเราเราพันธมิตร
พี่หาหกแต้มไปแล้ว
โอ้ยม้ามันไม่ข้ามวะ
กันเนาะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs> อะไรวะน่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย ติดติดแล้วแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้
เฮม
โอ้วิ่งแรงมากอะ
ก็ข้ามมาได้ทำไมนี่ข้ามไม่ได้อ่ะ
มันกระโดดไม่ได้แน่เลยตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย เทมเทม
คือขอเตือนนะว่ามีม้าขาสั้นด้วยนะอันนี้ขอเตือนเลยนะอันนี้จริง
พี่พี่บีได้ไม้มาเว้ย ใช่ใช่
โอ้โห
ๆไปแล้วพี่ชาบี
ผม ผมเพิ่งรอบที่ห้าเองอ่ะพี่
รอหนูด้วย
ช่วยด้วย
รอบพี่รอบสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
เอ้ยยิงก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงไม่โดนอยู่ดี
ได้ไหม
เฮ้ยเต้เรารอบสุดท้ายแล้วเหรอ
สองคนนั้นรอบสุดท้ายแล้ว
ใช่หรอ
ฮะ
นี่ตรงนี้พี่บีนี่
อีกรอบเหรอ
นี่ขวามือเนี่ย
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวไว้เลือกไม้ดีๆนะเลือกไม้ดีๆนะเลือกไม้ดีๆนะหุ้ย
ฮะ
มาแล้วจู้ตัวไห
ไปเร็ว
ไป
นดิไปละ ไปแล้วพี่ชาวี
ผมมาอีกรอบแล้วพี่ไว้ เฮ้ยแต่ชาวีชนะแน่เลย
พี่ชาวีมาแล้วจู้
ไม่
เต้มันโดดไม่ไป เออ
ไม่นะ
ว่าเอาตัวที่ ที่กากที่สุดมาหรือเปล่า
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
พี่ชาวีมาแล้วจ้า
ต้องยิงอ่ะต้องยิงต้องยิงต้องยิง
พี่ชาวี
พี่ชาวีมาแล้วจ้า
กลับมาคุยกับน้องก่อนพี่ชาวี
ว่าไงจ้า
นงมาน้องมันนงมาน้อง
ว่าไงจ้าน้องไว้ เดี๋ยว
พี่ชาวี
แย่แล้วเต้เต้ดับไปแล้วทุกคนไปยิง
โฟร์ไปยิงมันเล่าโอ้ย
ยิงยิงโอ้ย ไป
ยิง
อยากไปแย่แล้ว
ไม่นะพี่ชาวีชนะแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้ยพี่ชาวีชนะโอ้ย
โอ้โห ไม่ยอม
พี่ชาวี พี่
นี่
ไม่
ชาวีเอง
นะ
ยิงไม่ทันหรอก
จ้า
โอ้
ยิงไม่โดน
ย
พี่ชาวีเองจ้าพี่ชาวีเองจ้า
<laughs> ยิงแล้วแต่ยิงไม่โดน
รอบแรกเราแค่ซ้อมเราเราไม่ได้อัดจริงเราไม่ได้ถ่ายจริง
เต็มตัว
มาแล้ ว
ระวัง
ระวัง
ไปโอ
ไป
ไปเลย
มาละมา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 
้
มามามา
อืมอืมจริงจังยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้ว
ไปไหน อืออะไรอุ้ยอุ้ยติด
อืม
ไป
slow ติด slow ติด
อืม
ไหน
slow
โง่
เออ
งาน พวก
ไปไหน
เธอรอเขา
แกน่ะมันยังอ่อน
ล่ะ
ด้วย
หัดนะน้องข้าน่ะที่หนึ่ง
เธอรอเขาด้วย
แป้ง
เธอ
<laughs>
ใจร้ายอ่ะ
โอ้ ยคิดจะสู้ฉันเหรอนะยังเร็วไปล้านปี
ไอ้มัง
แบง
อ้าวมาหาย
มันเหลี่ยมมาดูดิ
อ้าว
มันวิ่งเหลี่ยมอ่ะ
มาหายหมดเลย
อ๋อ
บ้า
มาหาย เอาใหม่เอาใหม่
เต็มตัวระวั
เตรียมตัวระวัง
ง ไป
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 วู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ยซิกแซกซิกแซกเฮ้ยซิกแซก
นี่แน
ยิงทำไม
่
ควบ
ฮะ
กลับไปยิง
มาเข้าวินควบมาเข้าวินควบมาเข้าวิน
ไปเร็วไปเร็ว
ฮึบฮึบ
รอบนี้ผมต้องชนะ
บู
ฮึบ
รอบนี้ผมต้องอุ้ย
บู ไปไหน
โอ้ย
หานะ
โอ้ ย
โอ้ไอ้มังมันเข้าซิกแซกทุกคนไอ้
อย่าให้บังไว้
อืม
มังมันเข้าซอกมันมีวิธีเข้าซอกมันสร้าง map มันรู้
มังเหรอฮะ
<laughs> ไอ้มังมันเหลี่ยมอะนะไอ้มังมันเหลี่ยม
เลือกม้าที่ดีเลือกม้าที่ดี
อืม
เฮ้ยเลิกมาดีๆ
ม้าที่ดีจะเป็นม้าของคุณ ม้าที่ดีจะเป็นม้าที่ทำให้คุณได้รับชัยชนะทุกคน
มาเลย ถูกถูกถูก
ขอตัวที่ไม่ขาสั้นก็พอ
ได้โปรด
เจ้าต้องเลือกข้า
ได้โปรดรักฉันรักฉัน
ขอตัวที่ไม่ขาสั้นก็พอ
ได้โปรดเถอะ
ตัวไหนก็ได้
นี่ไง
ฉันเป็นคนดีมาก
ขอขาไม่สั้น
ตัวนี้สั้นหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเป็นคนดีมากฉันทำแต่สิ่งดีๆไม่เคยทำชั่วเลย
เลือกฉันสิ รักฉันหลงฉันรักฉัน
เฮ้ย
ไม่เคยทำชั่วเลย
หลงฉัน
ได้
รัก
ไป
โปรดได้โปรด
ฉันหลงฉัน
แล้วคนแรก
ได้โปรด
รักฉัน
คือบี
คนที่
เฮ้ย
นั่นเอง
สองคือไว้นั่นเองโอ้ยว่าไงจ้า
เฮ้ยพี่บีไปแล้ว
คนที่สามฉันนั่นเอง
เจ้าหนูเจอกันนะขอนำไปก่อนแล้วกัน
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันพยศ
ไปด้วยไป
นี่แน
จังเลย
ด้วยรอด้ว่ย
เออ
โอ้
เออใจร้ายจัง
ยขอนำไปก่อนแล้วกันนะ
ชาวีมาแล้วจ้าน้อง
โอ้ยยิงไม่แม่นซะด้วย
<laughs>
เอ้ยหมาไม่รัก
เฮ้ย
จะเหรอ
เฮ้ยเธอขอโทษนะมันมีทางลัดแหมน
จะ โอ้ย
ไปเร็ว
โอ้โห
ๆมาแล้วจ้า
ชอบไหม ชอบไหม
ไปไป
รูปร่างหน้าตาแบบนี้อาถามหน่อยสิพี่ชอบไหม
เฮ้ย พี่ฉัน
โอ้ยโดดไม่ข้าม
เร็ว
หมาไม่รัก
อู
อื
น ปุ้ง
อ มาแล้วจ้า
ไปเลยพวกเรา
เฮ้ยพี่บีรอด้วย
ดีมากรักหลงรักหลง
เฮ้ยพี่ไว้หนึ่งเร็ว
เฮ้ย อ้า อ้า
ไปแล้วไอ้หมอนี่
เฮ้ยอ่ะ
อือหนึ่
โฟร์ตามมาติดติดโอ้โหชิปแล้ว
ง อ่าขอที่หนึ่งทองก็ได้ครับ
เฮ้ย นี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
จังหวะนี้เราอ่อนข้อให้ไม่ได้เลยครับเพราะม้าพวกเนี้ยมันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยอ่ะบางครั้งอ่ะ
มา พี่ไว้เรื่องไหนรอบ
ไม่บางครั้งแหละบางนิ้งเลยล่ะ
ฮ่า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 
โอ้โห
อะไรนะโฟร์
ฮ่าฮ่า
รอบแรกยังไม่ได้ไปเลยมาไม่รัก
โอ้โหโฟร์
อ้าวโห
คนแบบนี้ม้ายังไม่รักเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
เออ มันยังไงเนี่ย
ต้องเป็นคนแย่แค่ไหนอ่ะอย่าทีหลังก็อย่าเอากางเกงในมาใส่หัวสิ
ไม่ใช่มันเป็นหมวกแบบใหม่คาวบอยรู้จักปะ
ฉันได้แล้ว
ไม่มีอ่ะเกิดมาไม่เคยเจอคาวบอยใส่หมวกแบบนี้ตัวที่สองไปแล้วครับจังหวะนี้หมามันรักเรานี่เองเกมเนี้ย
จริง เฮ้ย ผมยังโอ้โหผมยังไม่ถึงเลยทำไมพี่ไว้ได้ดีจังเลย
เรื่องจริงไหมเนี่ย
พี่ชา
ไปแล้วครับ
มาไม่รับเลยอ่ะ
วีพี่จะใส่สูทมาทำไม
มาแล้ว
พี่ใส่มาแล้วพี่ไม่เก่งขึ้นเลยเนี่ยน้อง sorry
เฮ้ยชิลฮะไม่เห็นต้องรีบไปไหนเลยทุกคนเนาะก็แค่ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยชิล
เฮ้ยเมื่อกี้มาเมื่อกี้มีหัวใจแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ชิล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 
หมาขาสั้นเหรอเนี่ย
เอาตัวไหนวะที่มันมีหัวใจอะ
เฮ้ยพี่ไว้ผมได้ม้าขาสั้นผมไม่สามารถแข่งได้พี่ไว้ต้องรอก่อน
โอ้โห
เฮ้ยทำไมเสียงเบาจังอะน้องคุยไกลเหรอ
พี่ไว้รอก่อนด
ได้แล้วไปแล้ว
ีพี่ไว้
อู้หู
พี่ไว
เฮ้ยเมื่อกี้มาตัวไหนมี
้
โอ้โห
หัวใจอะ
อืม
หมาขาสั้นอ่ะ
ไปแซงพี่ไว้แล้วเฮ้ยพี่ไว้อยู่ฝั่งข้าม
บอกแล้วอ่อนข้อไม่ได้มันตามมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อือ
แย่แล้ว
แย่แล้ว
อือ
หมาผมไว
อือ
อ้ายติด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 
หมาผมไวผมตาม
มาละมาละเฮ้ยมังรอบ
เฮ้ย
มาไม่รักเลย
สองตามมาเหรอ
ตามแล้ว
ไม่นะ
มารักแล้วโอ้
ไป
พี่ไว้
ยมา
ครับจังหวะ
มังมันตามเรา
มารัก
นี้
มาแล้ว
แน่
จังหวะนี้ขอไปก่อนนะฮะน้องๆ
หมาผมเร็วสุดนะตอนเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ยไปครับ
มาอยู่
ม้าตัวนี้ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ย
หมู
อุ้ยแต่ติด
มะม่วง
ครั้งที่สองคะแนนไปแล้วเหรอจริงจริงวะเนี่ย
นี่มันมะม่วง
นะฮะอย่างที่บอกครับเราไม่สามารถอ่อนข้อ
โอ้ my god
เออ
ให้พวกนี้ได้เลยครับ
นืด
เพราะเราอาจจะเทมม้าดวงไม่ดีก็ได้ใครจะไปรู้
อ่อนใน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 
กันเองเพราะว่า
โฟร์สู้สู้โฟร์สู้สู้
เพราะว่าเราอยู่ที่โหลกันสองคนตอนนี้
ไม่ใช่แค่แก
เอาละหมาดำฉันเลือกนาย
โฟร์ยังไม่ได้หนึ่งเลยเหรอ
เอ้ยยัง
นายเลือกฉันไหม
กด
ฉันจะบอกนะว่าเมื่อกี้เหมือนฉันทำให้ม้ามันเป็นขึ้นหัวใจประมาณสามตัวตัวไหนบ้างไม่รู้อะแล้วถ้าเพื่อนมาแพ็คเพื่อน
เอ้า
ตัวนี้แน่เลยเนี่ย
นี่ขนาดมาก่อนยังเทมม้าไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยตัวนี้จริงด้วยขอบคุณนะโฟร์ขอบคุณนะโฟร์
เฮ้ยไอ้มังอะ
เอาแต่มันขาสั้นออกไม่ได้โอ้โห
ขอบคุณนะมัง วู้ฮู้
มันขาสั้นมันออกไม่ได้
ไปแล้ว
เอ้
หมาอยู่นี่ก่อนไม่ต้องรีบ
โว้ย
ยแพ้ใครแพ้ได้อย่าแพ้ไอ้บังก็พอ
อุ้ย
จริงไอ้มังมัน
เฮ้ย
ถูกถูก
แล้ว
มา
เฮ้ยมันชิวอะไรขนาดนี้นะ
ไป
ไปแล้วนะจ๊ะพี่ชาบี
วิ่ง พี่บีตามมา
เอ้ย
มาแล้วจ้า
เร็ว
ไปเฟรมไคเซอร์ไปเลยหมาดำ
มาคุณ จากหมากลายเป็นจักรยานแล้ว
โอ้ย
<laughs> ไปเร็ว
ทุกคนเอาตัวนี้ เร็ว
จักรยาน
เฮ้ยอ่านพี่อ่านพี่
อ้าวแล้วโดนมีการขโมยอันเกิดขึ้นครับจังหวะนี้
อ้าว อะไรเนี่ย
อย่าพี่ไว้ผม
ฮึบ ฮึบ
เอาตัวนี้พี่
มาแล้วนะพี่ไว้
ฮึบ
บีไปหาตัวใหม่
ภาพคุณคุณไหม
ฮึบ
เลยนะ
จ๊ะภาพคุณคุณไหม
ทำไมไม่รักวะ
ฮึบหลบแบบดิจิตอล
อืม
โอ้ย
ภาพคุณคุณไหมกำลังตามไปติดติด
เฮ้ย
ฮึบ
เอ้ย
ฮึบ
เอาสวัสดีโฟร์บีทำอะไรกันอ่ะ
ไปละเอ้าเด้อ
เอามีคนเทมมามาให้ไปเลยวู้ฮู
เออ ฮะ
้
อะไรน่ะ จริงปะเนี่ย
โอ้ยมาขาสั้นอ่ะ
เป็นแต่
มาขาสั้น
ไม่อยากเล่น
ตัวเองอะ
<laughs> งองแงเธอต้องกระโดดให้สุดให้สุดหลอดส้มอ่ะเธอต้องกะจังหวะดี
หัวใจ
อืม
ๆมันไม่สั้นหรอก
นี่อย่าไปบูลลี่น้องดิ
มันไม่สั้นมันไม่สั้นแต่แค่ต้องเอาให้สุดหลอดอ่ะ
ใช่ อาครับ
อ่ะสรุปมา
สุดหลอดแล
มันมันเป็นม้าเด็ก
ทุกตัวเหมือนกันเหรอ
้ว
น้อยอยู่
งองแงว่ะมีคนงองแงว่ะ
ไม่มีม้าขาวเหรอ <chuckles>
ไปแล้ว
ก็ไม่สุดหลอดแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว
<laughs>
พี่บีดูคะแนนโฟร์สิพี่บียังได้อยู่เชื่อโฟร์
ม้าขาสั้น
คนงองแง
เยอะ
จริงเริ่มโมโหแล้วเริ่มโมโหแล้ว
เยอะ เยอะ เยอะเยอะ
ไป
ทำไมโฟนมันยังหนึ่งอยู่เลยวะน่ะ
จริงเหรอ
ทำไม <chuckles>
เฮ้ยพี่ไว้สี่แล้วเหรอ
อันนี้หนึ่งน้องๆนิด
ม้ามันไม่รัก
เกิน
หนึ่งน้องๆ
หุยแล้วไอ้มังมันมาแล้วอะพี่ไว้
แล้วคือเมื่อกี้เหมือนว่าได้
<laughs> ตามหลังมาแล้วนะจ๊ะ
ได้ม้าแล้วแต่ไม่รู้
แล้วมาผมวิ่งอย่างช้าเลยอ่ะ
โฟร์เป็นไงบ้างโฟร์หนึ่งแต้มนะโฟร์
ตามหลังพี่เต้มาแล้วนะจ๊ะ
สองแล้วสองแล้วกำลังตามพี่บีพี่บีรอก่อนได้ไหม
มัง
ไม่รอจ้ะ
รอบนี้ขอม้าขาวแล้วกันนะ
<laughs>
อืมยิงไป
อุ๊ย
จงรักจงหลงจงรักจง
ทีนึง
ม้า
หลง
สวยต่อไม่รอแล้วนะ
มาแล้ว
ไอ้มังรอกันก่อน
ฉันดวงดีขนาดนี้เว้ย
วิ่งก่อน
ไม่รอ
ฉันดวงดีขนาดนี้แล้วแกทำให้ดวงฉันแย่ดิ
ไม่รอ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไป
สามสอง
อืม
ได้โปรดได้โปรดไปด้วยกันโอ้โหย
หนึ่ง วิ่ง วิ่ง
อืมหนืดไปสิไปแล้ว
อื อ
วิ่ง
เฮ้ยหลบ
แกไอ้มัง
ยังเทมมาไม่ได้เลยอ่ะนำมาตั้งไกลโฟตามมาแล้วอ่ะ
แกไม่ได้อะไรจ๊ะ อื้อ
โอ้ให้โฟร์ได้มี
โอ้ดวงเรา
อืม
คะแนนเถอะค่ะ
หนืดไปด้วย
อุ้ย
หนืดไปด้วยกัน
ดวงเรามันแย่เลยขนาดนี้อ่ะ หุย จังหวะนี้ม้าขาว
อืม
พี่ไว้
มาแล้วฮะ
อือ
เจอกันนะทุกคนไปแล้ว
ผมตามมาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย
ไอ้หมาตอนนั้นขาสั้นจำได้
โอ้ย
อะไรน้องเพิ่งเทมตัวใหม่
เพิ่งโดนเสียมิง
ฮึบฮึบฮึบ
เธอสู้ๆ
เร็ว
ฮึบ
เร็ว เร็ว
โฟร์อย่าถือของสิโอ้โหรู้แล้วทำไมเทมไม่ได้อะโฟร์ถือของ
อ้าว อ้าว
อ่า
โอ
อ่า
้
ไปละจู้อุ้ย
ไป
เอ
พี่เต้ผมมาแล้ว
อ ไป
ผมมาแล้วพี่เต้
มาไว ไอ้มังอย่ามามาทำไมล่ะ
ทำไมมันอืดอย่างนี้ตอนนี้โอ้ย
ไป
ใครตามมาวะน่ะเห็นชื่อแวบๆโฟร์
ฮึบ
เออ
ฮึบ ฮึบ
เหนื่อย
ฮึบ
ขี่ม้าแล้วเหนื่อย
เกอ
เฮ้ยเฮ้ยไป
พี่ไว้พี่ไว้จ๋ารอด้วยจ้า
เฮ้ยพี่ไว้ห้าแล้ว
พี่ไว้รอด้วย
โอ้
เฮ้ย
จ้าพี่ไว้จ๋า
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
น้ำตาล
จู
เหนื่อย
ได้โปรดเลือกฉันเถอะนั่นน่ะมันตามมาแล้วเนี่ยฉันนำมาตั้งไกลฉันมันยังตามฉันมา
้
ไป
แล้ว
นี่ ฮึบ
ติดใยแมงมุมตลอด
ฮ่า
รู้สู้
ฮึ
ไป
เขา
ทำไมดวงเรื่องการเทมม้ามันยากขนาดนี้ไอ้เต้มาถึงแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
สวยไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้นโอ
มาแล้ว
อะไรกันวะเนี่ย
้
โอ
น้
ไม่รอกันเลย
ไปแล้วโว้ย
แหมทำไมไปไวจังอะ
ไม่ยอมไอ้เต้หรอก เอ้า หุ้ย
เฮ้ยอยากลงไปวิ่งเองแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เต้ยังเทมม้าไม่ได้เหรอ
รอบนี้ฉันขอนะเต้นะ
ไอ้มังไปแล้วเหรอ
อุ้ย
ม้ามันเทมยากอ่ะ
เฮ้ย
สามคนคะแนนเท่ากันเลย
ดูแลสองคนขี้โกง
พี่เต้เทมได้แล้วนั่นน่ะ <laughs> ไม่ไปวิ่ง
<laughs> ขอคะแนน
ใช่เหรอ ไปก็ได้อ่ะขอบคุณที่บอกนะบางขอบคุณที่บอกนะ
เอ้าบอกทำไมวะเนี่ยเอาตามมาเหมือนกันนะพี่เต้
ขอบคุณที่บอกนะ
แล้ว
เออขอบคุณที่บอกนะ
มา
เฮ้ย
ตามมาเหมือนกัน
เราไม่ยิงกันปะล่ะมังเราไม่ยิงกันปะเราตามพี่ไว้ให้ทันปะ
ชิวอ่ะชิวอ่ะชิวอ่ะ
เออได้ได้ได้บายบาย
โอ้ my god
เอ อ
โอ้ my god
อืม
เฮ้ย
เข้าลงมานี่เป็นไง
เราจะไม่ยิงกัน
พี่ไว้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นะ
พี่ไว้อยู่หน้านู่นแล้วดิ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยยืนรอนานแล้วเนี่ย
เกิน
คิดรอโถ
โอ้โหยืนรอยังไม่เห็นเลยตอนนี้
เด้อ
เฮ้ยยืนรอเนี่ยลงม้ารอด้วยเนี่ย
อย่าลืมนะมีอีกรอบนะพี่ไว้
เอาอีกรอบเหรอโอ้
เดี๋ยวเจอเลย
ยเอานึกว่าจบแล้วอ่ะ
<laughs> เอาแล้ว
เสร็จโจรละ
เอาแล้วรอบสุดท้าย
โอ้โหแล้วเราเป็นคนไม่มีดวงเรื่องเทมม้าด้วยไง
รอบสุดท้าย
แย่แล้ว
เอา
บัง
อ่า
แล้ว
แล้วเต้ไม่บอกตั้งแต่แรกเอา
ไปยืนรอ ไปยืนรอ
ก็บอกว่ายินที่ว่าจะยืนรอจริงอะ
ก็ไม่บอกว่ายังเหลืออีกรอบนึงอ่ะ
จริงเหรอ
มาแล้วผมตามติดติดผมตามติดติดครับอื
ม้าดำ ม้าดำ
ไปแล้ววู้
ม
ไม่มีดวงเรื่องการเทมม้าเลยหรอ
วู
เฮ้ย้ อย่า
ภาพช้ำ
อย่าบอกนะพี่เต้ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย ไปแล้วโอ้โหไอตัวนี้ขาสั้น
เอ้ย
มังเร็วๆนี้มังเร็ว
ไป
ไปแล้วโว้ย
เร็วเร็วเร็ว
ๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เร็วสักตัวสักตัวตัวไหนก็ได้เร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่ที่ของมันของเรา
ไป
ดี เฮ้ย
รุ่นอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไม่รับรักฉันเลย
โอ้
รับรักแล้วไปแล้ว
พี่ไว้ผมมาแล้วพี่ไว้ผมอยู่หลังพี่ไว้แล้วนะ
โอ้ยหัวกับแตกมาหัว
ที่ต้องเป็นของ
โอ้
กับแตก
เรา
ตัวนี้ยังอืด
ไป
ก็ไม่คิดว่ามัน
เธออยากชนะ
แล้ว
จะอืดขนาดนี้
ป้าเขามีวิธีนะ
โอ้
วิธีอะไรเธออุ้ยไอ้เฟิร์สมันไอ้เฟิร์สมันรอบยิงฉัน
ย
เอ้ยยิงพี่ไว้เร็วพี่ไว้จะเข้าใจชัย
พด
โอ้
ดักไว้บด
นอนนอน
ดักไว้บดดักไว้
เฮ้ย รอบนี้ชิลแล้วล่ะโฟร์ททำไรอ่ะสวัสดีโฟร์ท
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาเลยโฟร์ทขี่ม้าพี่เข้าเส้นชัยโอ้ อะไรเนี่ย
เอ้า
ยอมแล้ว ไม่เล่นแล้ว
เอ้า
เต้เรากดลงม้าดิ
ฮะ
เอ๊
เอ้า
ะ
เอ้า
ไอ้วะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไอ้วะ
ภาพในหัวมาเลยเต้กดลงมาดิแล้วพี่เต้กดแล้วพี่ไว้ก็ฟุ๊บเข้าเส้นชัยใช่ไหม
พี่เชวีเสียใจ
เราต้องเหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์เป็นงี้
พี่เชวีงง
ฉันอะ ฉันอะเข้าเส้นชัยแล้วใช่ไหมแล้วเนี้ยฉันจะง้างธนูยิงพี่ไว้แล้วม้ามันอยู่ใกล้แล้วฉันอะก็ไปขึ้นม้าแล้วเข้าเส้นชัยไปอีกตัวหนึ่งเฉยเลย แล้วก็บอกว่ากดเอาม้าพี่ไปทำไม แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่อไปก็เนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ชาเต้เงียบแล้วค่ะ
ช็อก จากพี่จากที่พี่เต้จะชนะเออจาก
พี่ชาวียังงงอยู่เลย
ก็ไม่คิดว่าเต้จะบ้าจี้ตามเนาะ
ผมก็ไม่เห็นไม่รู้ไงก็ลองกดชิปแล้วมันลงเลยไง
เต้ลองลงม้าดิ ลงอย่างไวอ่ะไอ้นี่ก็ควบเข้าไปเลยดิเข้าวินไปเลย
นี่
<chuckles>
มันจะพีคกว่าถ้าเป็นโฟร์ที่ขึ้นมาแล้วเข้าเส้นชัย เราก็ต้องวิ่งไปใหม่กันทั้งคู่อ่ะ
ไอ้ตัวเดินเหรอ
เออว่ะเขาก็จะหกแต้มเท่ากันเอ๊ะทำไมคิดไม่ทัน
ใครเป็นมังชนะเลยนะพี่ไว้นะผิดแผนนะงั้นนะ
เออว่ะไอ้มังชนะนี่ว่ะเออ
โคตรเกรียนเลย
เออใช่
ใช่ใช่ เดี๋ยวล่ะที่พี่ชนะนะเต้เนาะไม่โกรธกันนะ
เออดีแล้วไม่ก่อนไม่ก่อนแต่ดีแล้วที่ไม่ใช่มังอ่ะเพราะ
โอ้
ไม่โกรธไม่โกรธเท่ากับ
ว่าผมแข่งไอ้มังผมไกลมาก
โอเคฮะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกพวกเราที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วย <sighs> ก็สามารถไปติดตามพี่เต้
เอกครับ
เจ เค ได้ครับผม
ยา จี เคครับ
พี่สี่สิบสี่ บูกี้บาย
เย้
และพี่มังโบย
ครับผม
และพี่ชาคุการบีจีจี
ค่ะ
เอาละฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย